หมด น็อกหนึ่ง น็อก
แยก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 
ท้ายๆเกมจะเจอพี่ในหญ้าส่วนมาก
<laughs> สายงูอะ
กระดึบกระดึบกระดึบ
โอ้โหเร็วเหลือเกิน
โอ้เบอร์สองไม่ทำอย่างนี้เนี่ยฮะ
I got supplies.
โอ้แย่มาก
พี่ยิงได้แต่ผมเก็บนะพี่
ได้ครับได้เอาเลย พี่ไม่ถือ
มันนอนอยู่ข้างล่างคนไอ้เหี้ยหลบ
ลากลากลาก น้องหนึ่งมามามา มาเร็ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับแอมวีโวครับ
โอ้โหทำที่เดินอีกแล้วกูเนี่ย
ยิงยิงเออสวย อืม เฮ้ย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  เฮ้ย ใครยิงวะ น็อก
น็อกน็อกน็อกปล่อยเน่าเลยปล่อยเน่าเลย
กระสุนเยอะกระสุนเยอะ
ปังหัวแตก
<laughs> ใจเย็นพี่ อยู่ข้างหลังคนเดียวด้วย เฮ้ยโดนไอ้เหี้ยโดนมันเจอเลย
เดี๋ยววะ อุ้ย
ล้มสอง
ตายตายตาย
สวย
ชุบก่อนชุบก่อน
ดูริมน้ำดูริมน้ำดูริมน้ำ
หัวเครื่องว่ะ
นู้ระวังนะริมน้ำ
เดี๋ยวพี่
เขียวกระสุนหมด ศูนย์เขียวใครเหลือบ้างไหมครับ
กูเหลือ40 นัดกับ4
นี่มากับพี่นี่
โอเคครับผมครับ
เหลือ40 นัด ที่หมาย
นู้นริมน้ำยังไม่หมดหรือเปล่า ไม่มีคนพี่มีคนบ้านขวามือ
ไม่ทันแล้ว
บ้านซ้ายบ้านซ้าย
อุ้ย
รออยู่
ไอ้เหี้ยนอน
หมด
แป๊บนึงนะ
หมดครับหมด
หมดเลือดหมดแล้ว
แม่งซ้ำ
อุ้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ
กำลังจะเนตให้เบอร์สองพี่โอ้
สวยเลย
นูโดนตัวนอนได้ไหมเนี่ย
มันขึ้นไปมันนอนอยู่เมื่อกี้พี่กำลังจะขึ้นมาเลย
เออ
โอ้โห
เข้าหัวไปได้เข้าหัวไปได้
น้องหนึ่ง โอเคเห็นแล้ว ตายเลยตายเลยตัวนี้ เหลือบ้านดาดฟ้า อุ้ย
ลายตัวอยู่ได้ไงเนี่ย
นิดเดียว บ้านนี้มี นะบ้านนี้มีระวังหลังระวังหลัง
Watch out!
โดน แต่มันเอารถมานี่จริงๆด้วย น็อกหนึ่ง เฮ้ยบนหัวเรามีพี่ ไปลงไหนวะน่ะ
ไหนวะ
Watch out!
เนี่ยหน้าไหมเนี่ย
Watch out!
มันเอารถพี่ เอารถมันเอารถ
Marked a location.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยครับสวยสวย ไปไหนมาต่อยกันก่อนฮัลโหล
ท้าต่อยเลยพี่
มาเลยมาต่อยกันไหม เฮ้ยมันขับรถมาสองคัน
มาเด
ไปแล้วกำลังไปหาพวกพี่
เอ้า มาแล้วพี่กระสุนปืนหมด
นั่นน่ะเดพี่ก็ไม่ค่อยมีกระสุนปืนด้วย
อะไรจ้าไม่หยุดจ้า เฮ้ยมีปืนอยู่นะ
Marked a location.
มีปืนอยู่นะ มีลูกซองด้วยนะมีลูกซองด้วยนะ มาขับไปอีกทีนึงมามามาขออีกทีนึงมา
ไปแล้ว bye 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 โอ้โหไปสองคันเลยพี่
เรามีรถอยู่
ปั่นจัด
Enemies ahead!
พวกนี้มันมานี่ น้องสองน้องสอง
เจ็บจัดเลย
เดี๋ยวมีคนลงอยู่แล้วนะเนี่ย ชิบหายละ สโมกสโมก สวยครับ
Watch out!
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ตายเลยครับสวยครับสวย
อื้อหือ สวยครับ
สวยครับพี่นับ น้องน้องคานมาได้นะ เดี๋ยวพี่ปาสโมกก่อน
ผมค้างไปอยู่ครับพี่
โอเคโอเค
ผมก็เดือดเลยตานี้
เดือดเดือด อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมีรถ buggy มา
ผมก็
กำลังมากำลังสองตัวสองตัวสองตัว หนึ่งสองสามขึ้นเลย
หนึ่ง สองครับ อุ้ยพี่ยางมาแตกแล้วมันสะบัดเลย
ใช่ โหได้มาสองคิวเฉย
Watch out! Get to the safe zone ASAP!
ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย สวยครับ